รับรู้อย่างเข้าใจปิโตรเคมีไทยอยู่ใกล้ตัวคุณ
คนไทยเริ่มรู้จักอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนานหรือยังคะ
ครับ คนไทยเรารู้จักผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีชนิดแรก ๆ ในรูปของสินค้าพลาสติกตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศ ระยะแรกจะเป็นสินค้าประเภทเครื่องประดับสตรีที่ทำจากพลาสติก ซึ่งสมัยนั้นถือเป็นของกิ๊บเก๋และทันสมัยมาก หลังจากนั้นจึงค่อยพัฒนาเป็นการนำเข้าเม็ดพลาสติกจากต่างประเทศมาทำของใช้ขายเอง เช่น หวี กิ๊บติดผม ตุ๊กตาเด็กเล่นเป็นต้น จนพุทธศักราช 2510 โรงงานพลาสติกในเมืองไทยก็เกิดการขยายตัว มีทั้งโรงอัด โรงเป่า และโรงฉีด จนถึงการผลิตเองแบบง่ายๆ ภายในครัวเรือน ปัจจุบันตั้งแต่เราตื่นนอน จนกระทั่งเข้านอน สิ่งของเครื่องใช้ตั้งแต่แปรงสีฟัน เสื้อผ้า มือถือ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีทั้งสิ้นครับ สนับสนุนโดย บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน